rabobkubtai หมายถึง ระบบที่ร่างกายกำจัดสิ่งที่ไม่ต้องการ หรือของเสียออกสู่ภายนอก ของเสียที่เกิดขึ้นส่วนมากได้มาจาก เมตาบอลิซึม ถ้าเป็นพวกของแข็ง ร่างกายก็จะขับออกมาทางทวารหนักในรูปอุจจาระ ถ้าเป็นพวกของเหลว ร่างกายก็จะขับออกมาทางผิวหนังในรูปของเหงื่อบ้าง หรือขับออกมาทางปัสสาวะ ในรูปของน้ำปัสสาวะ ส่วนของเสียที่เป็นก๊าซร่างกายจะขับออกมาทางระบบหายใจโดยปอด สิ่งที่เกี่ยวข้องกับระบบปัสสาวะก็มีไต ไตก็เป็นอวัยวะที่อยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ไตลักษณะไตจะมีสีน้ำตาลแดง หน้าที่ของไตก็คือขับถ่ายของเสียออกมาในรูปปัสสาวะ ดูดซึมและเก็บสะสมสารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย รักษาดุลน้ำและเกลือในร่างกาย รักษาดุลของกรดและเบสในร่างกาย ควบคุมความดันเลือดในยามที่ร่างกายขาดเลือดไต เนี่ยหน้าที่ของไตนะ แล้วก็ยังสร้างและขับฮอร์โมน ไตก็มีการสร้างและขับฮอร์โมน อันนี้ไตใช่ไหม อย่างเนี้ยเขาเรียกหลอดไต เนี่ยไตสองข้าง หลอด หลอด หลอดออกมา หลอดเป็นยังไง หลอดไตก็อยู่ใต้ไตทั้งสองข้าง แล้วอันนี้เขาเรียกว่ากระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะตั้งอยู่ในช่องท้องน้อย มีผนังยืดหดได้ดี เป็นที่พักน้ำปัสสาวะ อาจจุน้ำปัสสาวะได้ถึงลิตรหนึ่งเลย ไอ้กระเพาะปัสสาวะเนี่ย แต่โดยทั่วไปแล้วเมื่อมีน้ำปัสสาวะเนี่ยประมาณสัก 150 ถึง 200 มิลลิลิตร จะรู้สึกปวดถ่ายปัสสาวะ นี่ก็คือพวกกระเพาะปัสสาวะ